โหแถวนี้ที่พักเยอะมากอะ อากาศเย็นสบายครับทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยวผมพาไป คอฟฟี่เดอไฮตากนะครับทุกคน มาหมู่บ้านไฮตากทั้งทีต้องมาที่นี่นะครับ ถ้ามาไม่ถึงนี่ก็คือเหมือนไม่ได้มานะครับ ดูวิวก่อนนะครับ แค่วิวก็กินขาดแล้ว กาแฟไม่ต้องพูดถึงนะ เอาวิวก่อน ทุกคนวิวสวยมาก ว้าวทุกคน ดีมากเลย อากาศดีมากเลยทุกคนเย็นสบายนะครับ ที่พักน่ารักมากเลย เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง สำหรับคาเฟ่ที่นี่ เป็นไงบ้าง เขาบอกว่าโอเค โอเคคือโอเคนะครับ <laughs> ผมก็โอเค อากาศมันเย็นนะ กินอะไรดี มันมีของกินเยอะนะสั่งยัง อ๋อโอเค เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพาไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับทุกคน ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ได้เนาะ ครับ เมนูโซดาก็มีนะทุกคน ตามนี้เลยนะครับ เมนูเครื่องดื่มนะครับ มีร้อนเย็นนะครับทุกคน กาแฟดริปก็มีนะ100เอง ประมาณนี้นะครับ
เมนูอะไรอร่อย กาแฟอะไร
มีเมนูอะไรแนะนำไหม <laughs> ที่เป็น signature ของที่นี่เลย
ถ้าเป็น signature ของที่นี่ถ้าเป็นตอนเช้าจะเป็นกาแฟดริปสด
นี่ไง
อ๋อ
ที่เอสชาไทยคืออะไร
ค่ะเอสชาไทยนี่เป็นชาไทยแล้วก็ top หน้าด้วยเอสร้อนค่ะ เป็นเมนูแนะนำ
เป็นชาไทย
ใช่ค่ะ
อ่า
ข้างหน้าจะเป็นกาแฟเหรอครับ
top หน้า ค่ะกาแฟค่ะเป็นเอสร้อนลอง
อืม
อ๋อแต่เป็นเมนูเย็นใช่ไหม
ลอง ใช่ค่ะ
ลองไหม
งั้นผมเอาเป็นชาไทยแล้วกันเห็นเมนูแนะนำ
<laughs> อ่า ผมเอาเป็น คาปูชิโน่เย็นนะครับ วันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลยทุกคน รู้สึกว่าปวดหัวมาก <laughs> ขอกาแฟก่อน ระหว่างนี้ก็ชมวิวไปก่อนทุกคน คือมันวิวมันได้จริงๆอ่ะ
เมื่อกี้ไปอีกที่หนึ่งมาปิดบนภูยอดภูเขาเลย
ทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักนะครับ ถ้าเราไม่ได้มาแบบช่วง high season นะครับ ที่พักค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน เยอะเลยแหละ คือที่พักกำลังเกิดขึ้นมาเต็มเลยนะครับ แต่ถ้าช่วง high season แนะนำให้จองนะครับ น่าจะเต็มนะครับ เพราะว่าวิวมันโอเคมาก คือภูเขามันแบบสลับซับซ้อนกันอย่างเงี้ย แล้วลมเย็นมาก ตอนนี้บ่าย 2กว่านะ แต่ว่าอากาศดีมากเลยอะนี่เป็นหน้าฝนนะครับ แต่อากาศที่บ้านผมร้อนมาก